โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับโอ้โหไม่ได้ลงคลิปนานอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าติดเกมนะฮะก็คือเกมนี้นั่นเองครับผมที่เกี่ยวกับกันดั้มนะครับผมนะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่า มาเล่นโชว์กันเลยทีเดียวนะผมกะว่าผมจะเปิดสุ่มให้ทุกคนดูนะแต่ว่าเพชรผมหมดก่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะผมได้สุ่มตัวละครสุดโหดไปแล้วประมาณ 2-3 ตัวนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการล็อกอินนะครับผมนะว่าล็อกอินยังไงเผื่อแบบย้ายรหัสนะฮะเกมนี้จะคล้ายๆเหมือนวันพีซวันที่รัดนะครับผมนะอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับผมนะ สามขีดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ครับผมจะเป็นรูปมือถือนะครับผมนะแล้วก็ อะไรวะถ้าจำไม่ผิดคือต้องอันนี้ก่อนไหมกดตรงนี้แล้วก็ล็อกอินตรงนี้ครับผมมันก็คือ Play Store นะครับผมนะ ล็อกอินกับ Play Store นะครับผมนะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบ UID อะไรประมาณนี้ผมนะID แบบสร้างเองอะไรเองเผื่อแบบย้าย ID มันก็คล้ายเหมือน วันพีซวันที่รัดนะครับผมนะการย้ายข้อมูลก็ปกติเลยนะครับผมนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวละครของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็ขอโทษที่พูดไปนะครับผมนะ แป๊บนึงนะตรงไหนวะตรงนี้เครื่องมือแล้วผมนะ บอกแล้วผมเล่นเกมนี้ได้ประมาณ 3-4 วันแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูตัวละครของผมนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย คือตัวละครผมเยอะมากนะครับผมนะมีตั้งแต่ระดับ UR แล้วก็ SR แล้วก็ระดับ R นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีตัวละครแบบระดับสุดโหดอีกเยอะแยะมากมายแล้วผมนะโอ้อันนี้ผมไม่ได้ผสมมาเยอะมากเดี๋ยวผมขอผสมก่อน อันนี้เอามาจากอีเวนต์นะครับผมนะ อารมณ์เหมือนเอาวันพีซวันที่รัดนั่นแหละ ก็สะสมชิ้นส่วนตัวละครแล้วก็เปิดนะครับผมนะมี2ตัวเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมอธิบายของเกมนี้ก็คือมันเป็นเกมแนวแบบ turn-based นะครับผมนะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงใครที่สงสัยว่าเสียงผมทำไมเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าหูฟังผมเจ๊งอันนี้คือหูฟังไร้เสียงนะครับเอ้ยไร้สายนะครับผมนะไร้เสียงอะไรของกูเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอผสมนิดนึงนะผมนะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะว่าเกมนี้สนุกยังไงนะครับผมนะ เดี๋ยวมาปุ๊บผมเล่นด่านยากเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับผมนะโอเค ไปที่ตรงนี้ครับผมเนื้อเรื่องนะครับผมนะตรงนี้ ผมไปที่เรื่องเสร็จปุ๊บเราก็ไปตรงนี้แล้วกันเลยครับผมนะกดไปเลย โอเคผมเอาด่านแรกก่อนนะเอาไป story นะทุกคนนะนี่ไป story ผมเอาด่านล่าสุดเลยดีไหมผมกำลังเล่นอยู่พอดี มันต้องโหลดนี่หว่าลืมไปเดี๋ยวมันจะนานไปนะเน็ตผมไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวผมลองเล่นด่านนี้ให้แล้วกันมา นี่มันจะเป็นตัวละครแบบนี้แล้วผมนะเราต้องเจอกันนะผมนะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการแบบ ข้ามด่านนะมาเก็บ item แล้วก็ไปเล่นอัพตัวละครนะผมนะซึ่งไม่ต้องฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการเลือก สายนะผมนะมีตั้งแต่ ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมอะไรว่ากันไป มันก็จะมีการแพ้ธาตุนะ อันนี้ธาตุมืดธาตุแสงนะครับผมนะให้พูดง่ายๆนะครับผม โอเค กดตัวไหนก็ได้ผมกดเลยครับมันไม่ได้ซีเรียสเลยครับ มันก็แค่แบบมันสมมติว่าตัวละครเราเก่งมากๆเราแค่ใช้ตัวละครของเพื่อนในเกมออนไลน์นะทุกคน ส่งนี้จะเป็นค่าพลังของฝั่งตรงข้ามนะครับCP นะค่าพลังรวมนะครับ ส่วนของผมเยอะกว่านะครับผมเยอะกว่าของเขาประมาณ100,000แล้วนี่ก็เป็นการวางตัวละครต่างๆ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับโอ้อันนี้ผมกดเซตนะครับมันมีทั้งหมด10เซตนะ มีการใส่ตัวละครคนขับนะมันทำให้ กันดั้มของเราเนี่ยโหดขึ้นอีก ถ้าเรามี ตัวละครสวมใส่นะ นี่เห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้ผมใส่ตัวนี้นะผมนะมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป let's go ขอโทษจริงๆนะที่ผมหายไปนานนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรอ่ะ ใครที่มีเกมอะไรให้ผมแบบได้เล่นก็แนะนำกันได้นะครับ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะผมนะ ผมอยากจะเล่นแบบหลายๆเกมนะทุกคนนะ เรามา เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมก็ไม่ได้เล่น เกม Call of แล้วอ่ะ แต่ผมว่าน่าจะมีคนอยากเล่นนะ ต่อไปคือการวางแผนนะครับผมมาว่าเราจะให้ตัวไหนโจมตีนะครับผมนะ ซึ่งทุกคนเห็นขีดแดงๆตรงนี้ไหมใกล้ๆตัวละครมันก็คือแนวหน้านะครับผม ส่วนขีด เหลืองๆคือแนวกลาง ส่วนขีดฟ้าๆคือแนวหลังนะครับผมนะ ซึ่งผมจะทำแบบนี้แล้วกันนะทุกคน นี่ ตรงนี้คือมันแพ้ธาตุนะครับ เห็นไหมถ้ามันขึ้นแบบนี้คือแพ้ธาตุ แต่ถ้าแบบมันขึ้นแบบนี้คือชนะธาตุเห็นไหม เดี๋ยวผมทำแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เอาอย่างละฝั่ง บอกเลยว่าสนุกแน่นอนทุกคน ไป แล้วก็กดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่มุมกล้อง สมมุติว่าไม่ถนัดแนวนู้นก็ถ่ายแบบนี้ก็ได้ครับ เหมือนอารมณ์แบบเกมการ์ดนะทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหม โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน เกมนี้ผมติดตรงไหนรู้ปะคือแม่ว่าสามารถมันมองได้หลายแบบทุกคน เดี๋ยวผมจะมองแบบ มุมมองแบบกันดั้มเห็นไหม ผมเลือกเป็นมุมมองเป็นคนนี้ก็ได้เห็นไหม หรือจะเป็นคนนี้ก็ได้ หรือจะมองเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะมองไปอีกแบบนี้ก็ได้ครับ โอ้โห ผมบอกแล้วผมชอบมาก แต่ถ้ามองแบบนี้เราจะเห็นเอฟเฟกต์ตัวละครนะ ถ้าเรามองแบบนี้นะ เราจะเห็น ulti ของฝั่งตรงข้ามทุกคน นี่ ulti ของผมมาแล้ว ผมตั้ง auto ไว้ นี่กันดั้มผมใส่ snipe ครับผม แนวหลังนะครับ จังหวะนี้ เปิด snipe ก่อนเลยอย่างแรกประเดิมก่อน1เม็ดเต็ม 3,000 ก็ผมโอ้โห อันนี้คือฝั่งตัวลายนะครับผมนะ เป็นบทบาทของเขานะ บอกเลยว่าฝั่งนี้ก็ไม่ยอมนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ โอเคครับผม บอสน่าจะใกล้ตายแล้วทุกคน จังหวะนี้ครับยังไงครับโอเคกันดั้มผมจัดแล้วครับผม ulti อีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหบอกแล้วโคตรเท่ จังหวะนี้ก็จัดไปเลยครับผมปืนใหญ่บาสุก้า เต็มคำ damage 5,000 ตายครับผมโอ้โห โคตรโหด บอกแล้วว่าเก่งชิบหายแล้วผม เรียบร้อยครับผม เกมก็เล่นประมาณนี้นะผมนะเป็นแนวแบบวางแผนเนาะ เป็นแนวแบบ turn-based นะผมนะใครที่ชอบแนวนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะทุกคน สนุกนะผมติดเกมนี้มากเลยทุกคนโคตรโคตรเล่นโคตรมันนะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับว่ามันยังไงอะ มันอาจจะแบบถูกใจสำหรับบางคนนะแต่สำหรับผมผมชอบมากเอฟเฟกต์มันสวยดี เดี๋ยวไปพาไปตีบอสดูไหมทุกคนเดี๋ยวผมไปตีบอสซึ่งบอสในเกมนี้มันเป็นบอสอีเวนต์นะทุกคนนะซึ่งมันจะอยู่ในอีเวนต์ของแต่ละช่วงนะผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูบอสนะ ถ้าจำผิดอีเวนต์บอสตรงนี้ไหม มันต้องไป25ก่อนตรงนี้ใช่ไหม ตอนแรกเราต้องไปที่กิจกรรมก่อนเดี๋ยวเป็นไงทุกคนนะ กิจกรรมตรงไหนวะตรงนี้นี่ ไปที่กิจกรรมครับผม แล้วก็ตรงไหนวะอ้าว ลืมเรียบร้อยลืม ตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วตรงนี้วะตรงนี้เป็น quest แต่ตรงนี้มันไม่มีนะตรงเนี้ยไอ้เมื่อกี้ที่ผมกดอ่ะมันต้องไป25ทุกคน มันเป็น quest อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆก็ลองไปหาเองนะครับนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ผมขอโทษ <laughs> อีกูลืมสัตว์ ก็มันจะเป็นอีเวนต์แบบนี้นะนี่ตีกับบอสนะผมนะก็มีการแบบขอช่วยเหลือได้ด้วยนะเนี่ยเราแค่ต้องตีตรงนี้แล้วก็ขอความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตีเองนะเราจะไปช่วยบรรดาทุกคนนะผมนะเพราะบอสมันโหดมากเลยนะทุกคนนะ ไปนี่ดูดิเฮียพลังลบหลักล้านนะทุกคนโอ้โหล้านหนึ่งบ้าบอไปแล้ว แต่ผมเล่นนะผมตายอ่ะตายยับแน่นอนนะ นี่คือการตีบอสนะผมนะดูครับพลังลบ1,101,507นะครับผมก็300,000โอ้บ้าไปแล้วผมแค่ไปช่วยก็พอแล้ว ตอนผมเล่นผมตาย คือมันเหยียบทีเดียวคือมอนผมตายห่าเลยอะทุกคนมันเหยียบทีเดียวอะ คือตัวเนี้ยเหมาะสำหรับพวกแบบสายแบบหลอยอะมันไม่เหมาะพวกแบบ fighter นะทุกคนเน้นแบบหลอยมากกว่า ผมแนะนำเนาะ มาเดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อน นี่ครับผมกันดั้มตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่ครับผมกันดั้มตัวเบลเลอร์เลยครับผม มีการขอความช่วยเหลือครับกด SOS ไปเลยครับผมนะ มาพร้อมแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจัดแผนก่อน ผมจัดไปแบบนี้นะ ไป let's go ครับผม โอ้โห ใครไม่รู้เอา skill เผาไหม้ไปด้วยนะทุกคน มันยังโดนเผาไหม้อยู่ มันน่าจะใกล้ตายแล้วมั้งผมว่า โอ้โห บอกใกล้ตายแต่ยังไม่ตาย damage ทีละหนึ่งต้องกด ulti ทุกคน ตายยังวะ เอาตายพอดีครับ โอ้ติดเผาไหม้นะ เนื่องจากว่าเพื่อนตีให้แล้วนะ เอาไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมตีสดดีกว่างั้น เดี๋ยวกลัวทุกคนจะไม่เห็นเนาะ ขออนุญาตนะครับ ตอนแรกนึกว่ามันไม่ตายไง เพราะว่าตอนนั้น damage ผมแบบว่ากระจอกเลย ตายเฉยนะทุกคนนะ เนี่ยเพื่อนตีไว้จริงด้วย ได้เวลมา200ครับผม แล้วก็ได้ของมานิดหน่อย เอาไปแลกของได้นะทุกคนนะ ซึ่งอีเวนต์นี้บอกแล้วว่าแลกของโคตรแบบว่าของดีนะ อาจจะได้หุ่นยนต์ตัวนี้มาแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะเนาะ ถามว่ามันโหดไหม มันก็ไม่เชิงโหดขนาดนั้นนะทุกคน มันก็แบบพอเล่นได้อะ มันเป็นตัวระดับ SR หรือ UR เนี่ยแหละทุกคน ไป เราตีแบบธรรมดาได้แหละ เอาละมา ผมจะให้ทุกคนดูว่ามันเหยียดเดียวตายแล้ว ผมอยากเห็น ulti ของแต่ละตัวจังเลย แต่ว่าผมไม่สามารถให้ดูได้ เนื่องจากว่าบางทีมัน โดนไอตัวนั้นมันตีก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวผมดูให้ว่ามันเปิด ulti ได้ทุกตัวไหม เพราะมันเหยียบเดียวตายเลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอเค เราเตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ไปครับผม Let's go แบบยาวๆ มีเวลาอยู่30 นาทีครับผม จัดไป โอ้โห มาปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ชนทีเดียว ตายครับผม โอ้โห กันน้ำผมตัวเล็กตายไปแล้ว โอ้ทุกคน อุ้ยจะตายแล้วกันน้ำผม โอ้โห เฮียโคตรแรง มันก็เกินไปอ่ะ ศูนย์ที่เป็นบอสดูดิ damage แทบไม่เข้าแล้วทุกคน โอ้ ตายแล้ว โอ้ กันหน้าผม โอเค จังหวะนี้นะ sniper ผมจัดแล้วไง ก็ยิงแบบเบิ่มๆคือลือกันไปเลย ยังไงครับ นัดนี้โดนเท่าไหร่ครับ อยากรู้เหมือนกัน โป๊ะ 2,000 โอ้โห เลือดแทบไม่ลดไอ้เปรต โอ้ตัวโอ้ยผมตายไปแล้วครับทุกคน โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ sniper ผมตาย โอ้โห เรียบร้อย แตก แตกหมดเลย โอ้โห เรียบร้อย แตก ผมบอกแล้วว่าแม่งโคตรโหดเรียบร้อยผมตายฮะ มันคือบอสนะครับทุกคนนะ ก็ถ้าจะชนะบอสก็ต้องเอาตัวระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่แบบว่า up สุดอะทุกคน up สุดประมาณสัก6ตัว ก็คือทั้งหมดนั่นแหละไอ้เหี้ยถึงจะฆ่าได้ นี่ขนาดผมจัดสุดเท่าที่ผมจัดสุดได้แล้วนะ มันไม่ไหวทุกคน มันต้อง up level ด้วยไง เกมนี้มันประมาณต้องมีเลเวลด้วย เห็นไหมนี่ที่ผมตีไปเห็นไหม มีเวลา 30 นาทีในการให้เพื่อนมาช่วยนะครับผมนะ ก็วิธีการเล่นก็แบบนี้นะครับผมนะ ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะผมติดเกมนี้ส่วนหนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็มารับของขวัญตรงนี้ได้เลย นี่มีของขวัญให้รับด้วย โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ผมแค่มาบอกว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะอะไรนะครับผมนะ แล้วก็ขอโทษจริงๆด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปบอกน้องๆ แล้วก็บอกคนติดตามนะครับผมนะ ผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวไว้ผมว่างแล้วผมจะมาเล่นนะครับผมนะ เกมพวกแบบ Call of ROV Free Fire ก็อาจจะมาลงนะ เพราะว่าผมไม่มีเกมเล่นแล้ว แล้วก็ใครที่ยังรอเกม อะไรปราบผีอะไร EP 3 นะครับรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมยังรู้สึกยังไม่อยากเล่นนะ มันยังรู้สึกแบบเบื่อๆอยู่ เดี๋ยวไว้ผมแบบอยากเล่นเดี๋ยวผมจัดให้แบบเต็มคาราเบลเลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ผมก็มาบอกว่าที่ผมหายไปเพราะผมเล่นเกมนี้นะครับทุกคนนะ ก็เข้าใจผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะผมยังอยู่นะ ก็ใครที่กดติดตามนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆเพื่อนๆมากดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม โอเค ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนครับผม ผมแค่มาเล่นเกมแล้วนะ มาโชว์เฉยๆผมไปแล้วทุกคน see you again บ๊ายบายครับ